สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแม็กนะครับ แม็กจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ไปงานวันที่ ยี่สิบสาม นี่เอง งาน Northern Scooter นะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะเดินทางกับ Lambretta X สามร้อย นะครับ คันนี้เลย คันสีแดงของแม็กนะครับ อ่า แม็กเป็นคนชอบซิ่งนะครับ ชอบความเร็วแล้วก็ แน่นอนครับ เบรกก็ต้องสำคัญ ผมเปลี่ยนเบรกทั้งทั้งบนและล่างเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นอ่าปั๊ม Alcasto นะครับ จากอิตาลี หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าทั้งซ้ายและขวานะครับ ปั๊มบนเลย feel คือแจ่มมากครับ แล้วก็ปั๊มล่างก็เหมือนกันนะ ปั๊มล่างผมก็ใช้เป็นสี่ pot นี่ ให้ดูให้ดูให้ดูโชว์หน่อย นะครับ โช้คนะครับใช้เป็น OKD ทั้งหน้าและหลังเลย แล้วก็ ตัวขาไก่เนี่ย ตัวครอบคาร์บอนนะครับเกียร์คาร์บอนนะ เป็นงานของอ่าคาร์บอนเนติครับของพี่ดาเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้มันจะเป็นพักเท้าคนซ้อนเนาะ แล้วก็มันจะมี ram air ที่เป็นรูตะข่ายอย่างนี้นะครับ ช่วยให้ลมเข้าไปและระบายความร้อนด้านในเนาะ เพราะว่า U-box เนี่ยค่อนข้างที่ร้อนพอสมควรเลยนะครับ อย่างปั๊มหลังนะครับ ผมก็ใช้เป็นออคาสโตเหมือนกันนะครับ นี่พร้อมขาจับเลย ตรงรุ่นนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนคาร์บอนเหมือนกัน เป็นคนชอบแต่งรถนะครับ แล้วก็มีส่วนของท่อ พี อาร์ ทู นะครับ อ่า ท่อ พี อาร์ ทู ท่อแต่งเนาะ เป็นคนแบบ ซิ่งซิ่งหน่อยก็ชอบเสียงแบบเร้าใจเร้าใจนะครับ ประมาณนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวยังไงนะครับ เรา ไปถึงที่เชียงใหม่หรือว่าอัปเดตกลางทางอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพแล้วก็ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชูได้ดูทีหนึ่งนะครับ โอเค สวัสดีครับ